เอาล่ะตอนนี้เจ้าทำได้ดีมากที่เหลือไว้เป็นหน้าที่ของข้าเอง นี่พวกเจ้ารู้ไหมว่าทรายดาราจักรนั้นอยู่ที่ใดกันแน่ ทำไมเจ้าคนผู้นี้ถึงมองมาที่ข้าแปลกๆล่ะนี่ นี่ข้าใส่เสื้อผ้าผิดด้านหรือยังไงกัน ข้าก็ไม่ได้ใส่ผิดนี่นาฮะฮ่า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 เป็นเพียงแค่ผู้ฝึกตนระดับฝึกหัดขั้นสูงสุด แต่กล้าที่จะมาเล่นตลกต่อหน้าพวกข้า เจ้านี่มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนัก เจ้าคงจะมีทักษะบางอย่างที่สามารถปิดซ่อนระดับพลังวิญญาณของเจ้าสินะ ถ้าหากว่าเจ้าไม่ได้ทำอะไรล่ะก็ข้าก็คงไม่สามารถมองเห็นระดับพลังของเจ้าได้ แต่พลังนั้นน่ะ พวกข้าได้ลบล้างมันไปแล้วล่ะ เจ้าแต่งตัวเหมือนกับพวกลัทธิเต๋าแต่เจ้าดันใช้วิชาของพวกนิกายพุทธ เจ้านี่มันช่างสกปรกผสมปนเปกันยิ่งนัก สงสัยจะเป็นพวกผู้ฝึกตนเล่ร่อนไร้สำนัก ผู้ฝึกตนเล่ร่อนที่ไม่มีทั้งนิกายและสถาบันใดๆ ระดับการฝึกฝนของเจ้านั้นอยู่เพียงระดับฝึกหัดขั้นที่ 12 แต่ว่าช่างอวดดียิ่งนัก การฝึกฝนของอาจารย์ข้านั้นลึกซึ้งและคาดเดาไม่ได้ นี่เจ้าสามารถเห็นระดับของเขาได้ยังไงกัน นี่เจ้าก็อย่างโง่ไปหน่อยเลย นี่น่ะหรืออาจารย์ของเจ้า นี่เจ้าตาบอดหรือยังไงกัน เจ้าคิดว่าผู้ฝึกตนพเนจรคนนี้น่ะอยู่ที่ระดับฝึกหัดขั้นที่ 12 จะสามารถปกป้องเจ้าได้อย่างนั้นเหรอ และในตอนนี้เจ้าลองมองดูสิว่าเจ้ากำลังหาเรื่องใคร เขาคนนี้คือนายน้อยซูเฉา บุตรชายของผู้นำตระกูลซูแห่งอาณาจักรโจ แต่ข้าก็สงสัยเหลือเกินว่าผู้ฝึกตนป่าเถื่อนคนนั้นจะเคยได้ยินเรื่องของพวกเรามาก่อนหรือเปล่า ข้าเคยได้ยินมาก่อนว่าราชวงศ์ฉินนั้นมี4กลุ่มที่ยิ่งใหญ่คอยหนุนหลังอยู่ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นอำนาจของอาณาจักรโจได้ถูกรวมเข้าอย่างที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน อดีตคนในครอบครัวนั้นก็ได้หายตัวกันไปหมด และข้าก็ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับตระกูลซูเลยสักนิด หรือว่าจะเป็นตระกูลที่เกิดขึ้นมาใหม่กันนะ ถ้าหากว่าเจ้ากล้าพูดเช่นนี้ อย่าคิดที่จะมีชีวิตรอดกลับออกไปได้ นายน้อยซูอย่างที่ข้าได้กล่าวไว้ ข้าไม่ต้องการที่จะรังแกเหล่าแมลงตัวน้อย เพราะจะเปลืองแรงเสียเปล่าๆ แต่ชายผู้นี้ช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงยิ่งนัก ข้าคิดว่าเขาคงจะมีลูกไม้แน่ๆ แต่ท่านไม่จำเป็นต้องกังวลไป ท่านสามารถโจมตีใส่เขาได้โดยไม่ต้องลังเล ไม่ว่าเขาจะใช้ลูกไม้ใดๆ ข้าจะเป็นคนจัดการให้เอง ถ้าหากว่าเขาคิดจะเล่นลูกไม้แล้วก็กองกำลังทหารยุทธสวรรค์แห่งอาณาจักรโจ 3,000 นายของพวกเราน่ะ ทั้งหมดก็อยู่ในบึงใหญ่แห่งนี้ และนายพลเซียเองก็อยู่ที่นี่เช่นกัน เขาจะทำอะไรได้ล่ะ เจ้าคนผู้นี้ไม่ทราบที่มาที่ไป แม้ว่าเขาจะแต่งกายเป็นพวกลัทธิเต๋า แต่วิชาของเขานั้นก็มาจากนิกายพุทธ บางทีเขาน่าจะเป็นพวกเศษขยะจากนิกายพุทธ การจับเจ้านี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจเช่นกัน ตามกฎบัญญัติของอาณาจักรโจผู้ก่อกบฏและผู้ที่ต่อต้านการจับกุมนั้นจะต้องถูกสังหารโดยทันทีคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้มอบตัวแล้วมอบลูกแก้วนั้นมาให้ข้าซะข้าสามารถทำให้เจ้านั้นไม่สามารถฝึกฝนได้อีกและต้องพิการไปทั้งชีวิตชายคนนั้นนี่กล้าที่จะทะนงตนต่อหน้านายน้อยเขาช่างเป็นคนที่โง่เง่าเสียจริงๆแม้ว่าเขาจะเล่นลูกไม้อะไรก็ตามแต่การต่อกรกับระดับแก่นล่าของนายท่านหมานั้นการเหยียบย่ำเขาก็ไม่ต่างอะไรกับการขยี้แมลงเรื่องนี้นั้นก็ไม่จำเป็นต้องถึงมือนายท่านหมาเพราะว่านายน้อยของพวกเรานั้นก็ยังมีไพ่ตายที่ยังไม่ได้ใช้อยู่เฮ้นี่พวกเจ้ารู้ผลที่จะตามมาใช่ไหมหากกล้าที่จะหาคมกระบี่เข้าหาข้านะข้าก็ไม่อยากรังแกเด็กเช่นเจ้าหรอกนะการที่เป็นผู้ฝึกตนระดับขั้นฝึกหัดดังนั้นถ้าหากว่าข้าจะเคลื่อนไหวต่อสู้กับเจ้าแล้วก็ข้าก็คงต้องใช้พลังแค่ระดับฝึกหัดเท่านั้นแต่ข้าก็ไม่คิดว่าจะถูกเด็กๆเช่นพวกเจ้าดูถูกแบบนี้ได้ดูเหมือนว่าเจ้าจะบ้าไปแล้วนะนี่เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ขั้นแก่นล่างดูเหมือนว่านั่นจะเป็นระดับพลังวิญญาณสูงสุดของพวกเจ้าแล้วสินะไอ้คนนอกรีตเจ้ามันช่างไม่รู้จักความใหญ่โตของสวรรค์และโลกจริงๆที่ยังคงพูดเรื่องไร้สาระในเวลาเช่นนี้อีกเศษขยะอย่างเจ้าไม่มีประโยชน์อะไรในโลกเช่นนี้เช่นนั้นข้าจะส่งเจ้าไปเดี๋ยวนี้แหละ ข้าก็บอกแล้วไงว่าข้าไม่อยากที่จะรังแกเด็กเช่นพวกเจ้าถ้าหากว่าข้าใช้พลังระดับขั้นแกนกลางคงจะเป็นการรังแกพวกเจ้าแน่ นะนี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน สหายเต่าไม่สีท่านผู้อาวุโสได้โปรดเลิกใช้ทักษะของท่านเถอะข้าว่านี่อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันได้เข้าใจผิดงั้นเหรอพวกเจ้าทำให้ลูกศิษย์ของข้าลำบากและยังใช้กระบี่นั้นต่อหน้าข้าแบบนี้อีกข้อเท็จจริงพวกนี้นะมีอยู่ที่แห่งนี้แล้วข้าไม่ได้เข้าใจอะไรผิดเลยข้ามีนามว่าหมาหมูลูกศิษย์ของวัดกุหลาบสีน้ำเงินบนภูเขาเอเวอร์กรีนข้านั้นมันมีตาหามีแววไม่ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้เกิดความขุ่นเคืองต่อหน้าท่านเจ้านายของข้านั้นมีนามว่าหัวเถิกได้โปรดเงยหน้าขึ้นและยกโทษให้กับการดูหมิ่นของข้าในตอนนี้ทีเถอะแม่ทัพเซียกับกองทัพก็อยู่แถวๆนี้ทำไมท่านถึงกลัวเขากันล่ะเจ้านะพดตายซะเถอะ นี่ท่านมียาระดับแกนกลางเชียวงั้นหรือ จัดการมันและหาเส้นทางหลบหนีไปให้ได้เพื่อไปยังกองทัพของพวกเราแม้ว่าเขาจะอยู่ในระดับแกนกลางแต่นั่นก็จะเป็นที่สังหารเขาขอรับนายน้อย สหายลัทธิเต๋าถ้าเจ้ายอมจากไปแต่โดยดีล่ะก็พวกเราจะทำเหมือนว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเจ้าว่ายังไงล่ะเจ้าลัทธิเต๋านี่ทำตัวอวดดีราวกับหัวหอกดีบุกที่ผสมกับตะกั่วมองดูแล้วก็คล้ายกับหอกเงินแต่ว่าเนื้อในของมันนั้นไร้ประโยชน์สิ้นดีเขาแค่อาศัยรูปแบบค่ายกลนี้ให้เราตื่นกลัวไปก็เท่านั้นถ้าหากว่าเราทำลายค่ายกลนี้ได้มันก็จะได้รู้กันว่าใครกันแน่ที่เป็นหัวหน้าหน้าที่แห่งนี้สหายลัทธิเต๋าถ้าเจ้าไม่หันหลังตอนนี้นายน้อยจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ใครกันแน่ที่จะต้องเสียใจ อะไรกันน่ะ ไม่นะ นี่คือพลังของท่านอาจารย์งั้นเหรอเดี๋ยวก่อนนะข้าจะเผาพวกเขาทั้งหมดไม่ได้ข้าจะต้องถามพวกเขาเกี่ยวกับทรายดาราจักรเสียก่อน ไฟมอดหมดแล้วโชคดีที่ยังเหลือเศษวิญญาณอยู่ข้าจะใช้ประโยชน์จากเจ้านี่ก็แล้วกันเจ้าจะทำอะไรกันนะดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นคนเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าจะยังมีเศษเสี้ยววิญญาณของเจ้าหลงเหลืออยู่ตามที่คาดไว้เจ้าเป็นผู้ฝึกตนระดับแก่นรากเจ้าเลยมีความต้านทานการเผาไหม้ได้ดีกว่าผู้ฝึกฝนระดับฝึกหัดพวกนั้นในเมื่อเจ้ายังมีเศษเสี้ยวของวิญญาณหลงเหลืออยู่ทำไมเจ้าไม่มาช่วยข้าหน่อยล่ะ นะข้างในไข่มุกโลกันเจ้านายของข้าจะไม่ให้อภัยเจ้าแน่ข้ารู้ว่าเจ้านั้นได้ผนึกอะไรบางอย่างไว้ในจิตวิญญาณของเจ้าทันทีที่เจ้าตายและวิญญาณของเจ้าสลายไปเขาก็จะรู้ได้ในทันทีแต่ว่าข้าก็ยังไม่ได้จัดการเจ้าในตอนนี้ข้าละสงสัยยิ่งนักว่าเขาจะรู้สถานการณ์ปัจจุบันของเจ้าได้อย่างไรบอกข้ามาทีสิว่าทำไมพวกเจ้าถึงโจมตีลูกศิษย์ของข้าทันทีในตอนที่เขานั้นขอข้อมูลเกี่ยวกับทรายดาราจักรจากพวกเจ้าเพราะว่านี่คือการจับกุมกบฏพวกกลุ่มมหาวายุที่หลบหนีเข้ามายังในบริเวณนี้นะกลุ่มมหาวายุงั้นเหรอทรายดาราจักรนั้นมีอะไรเกี่ยวข้องกับกลุ่มมหาวายุกันผู้ฝึกตนทุกคนในกลุ่มมหาวายุนั้นจะถือทรายดาราจักรไว้บนร่างกายของพวกเขาข้าเข้าใจแล้วแหละแต่สุดท้ายข้าก็ยังไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอนของทรายดาราจักรนั้นเลยสงสัยว่าข้าจะต้องจับตัวพวกมหาวายุมาเพื่อสอบถามเป็นการดีเลยล่ะทีนี้เจ้าจะมีคนที่คอยช่วยเหลือในการฝึกฝนวิชาของเจ้าใช้เจ้าหมอนี่ในการฝึกนิ้วโลกันของเจ้าในพื้นที่มิติซะแต่ว่าจำเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งจัดการเขาล่ะข้ายังต้องใช้งานเขาอยู่ขอรับท่านอาจารย์นี่เจ้าข้าจะไม่ยกโทษให้เจ้าแน่แม้ว่าข้าจะต้องกลายเป็นผีแต่ว่าตอนนี้เจ้าก็เป็นผีไปแล้วนี่ครึ่งเดือนต่อมาภายในบึงใหญ่แดนบรรพกาลครึ่งเดือนแล้วนะไม่เพียงแต่จะไม่พบทรายดาราจักรเท่านั้นแต่ข้ายังไม่เจอคนจากมหาวายุเลยด้วยซ้ำราวกับว่าพวกเขาทั้งหมดนั้นซ่อนตัวออกจากข้าอยู่ผู้คนในมหาวายุนั้นเขาคงไม่เปิดเผยที่ซ่อนตัวแน่แต่ถ้าพวกเขาถูกจับโดยผู้ไล่ล่าของอาณาจักรโจแล้วล่ะก็ข้าก็ต้องสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังวิญญาณสิ เอ๊ะ นั่นมันอะไรกันน่ะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับสำหรับตอนนี้ก็จัดไป 9 นาทีกว่าๆเลยนะครับ ชดเชยให้กับวันจันทร์ที่เพิ่งลงไปได้แค่ 7 นาทีนะครับตอนนั้นแล้วก็มารวมวันนี้กับ 9 นาทีก็จะเฉลี่ยแล้วเป็น 8 นาทีเท่ากันเนอะก็คงไม่ขาดขาดเกินเกินอะไรกันนะครับสำหรับตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับอย่างที่ได้กล่าวไปในชุมชนนะครับว่าเรื่องนี้จะย้ายมาลงตอนเช้าให้นะครับส่วนเรื่องเทพยุทธแห่งดวงดาราผมจะลงวันเว้นวันก็คือจันทร์พุธศุกร์นะครับหลังจากทำเรื่องนี้ครบจนถึงตอนชนจีนเรียบร้อยนะครับแบบชนจีนพร้อมกับจีนอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมจะนำเรื่องแม่มดมาลงให้นะครับสำหรับใครที่แฟนๆแม่มดก็รอกันสักนิดนึงนะครับผมขอเคลียร์มังงะทีละเรื่องให้มันชนจีนทีละเรื่องก่อนนะครับให้มันสุดๆไปก่อนเพราะตอนนี้เรามีสุด2เรื่องแล้วก็คือพงศาวดารภูตเทพกับสุดยอดมนุษย์ถ้ำนะครับแล้วก็จะเอาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้นะครับให้ชนจีนไปเลยแล้วกันนะครับ